อาจจาสัมผัสเลยที่เข้าเลยรถเลยที่โคดสิโอ้โคดสนาโอโหรถเลยเออตอนนก็ต้องขามไปต้องเสี่ยวลาส้ายเลยไปนี่จะมีหลากหลายแนวเบิ้งเนื้อเวลาปฏิทินดำทั้งต่างๆของเมืองลาวของตัวประเทศพูดกันอยู่ีแบบเบืดองมนาทานมนาสหายสนใจเริญเสมาเที่ยวส้มไหลยู่ที่สะกดล้วงเยี่ยงกัน มาถึงขั้นแล้วครับนักข่าวนักข่าวรัมาักเลยจังมาซักนักข่าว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 นัก่าวนักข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 ่านักข่าวนกข่าวนักข่าวนักขาวนักนัก่วนักขนักข่าวนักข่าวนักขนักข่าวนัก่าวนักข่าวนักขาวนักาวนักข่าวนัก่นั่วนัก่าวน่าวนัก่านักข่าวนัก่ากข่าวักข่าวนั่าวนัาวนักข่านักข่านักข่าวนาวนักข่าวัก ทีเดงกัมบูเชียาเทีมงานกัมพูชียกัเียเลยกำลังมาแต่เดนกำลังมาแต่เดกัมบูชียเลยไอองเขาเลยันฝนบกแล้วุีบโอ้ย

はい。<Come> ม,มันคักด้อ mạnh nhá